สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถนะคะ วัดและบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีด เปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัม กิโลกรัมกับขีด และสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก ที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดได้ เด็กๆตามมาเลยค่ะ อ้าว เด็กดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ชมพู่นะคะ ชมพู่น้ำหนักครึ่งขีดคือน้ำหนัก 50 กรัม เด็กๆดูนะคะ ชมพู่หนักกี่ขีดคะ 1 2 3เดี๋ยวครูปากกาชี้ให้ เด็กๆจะเห็นชัด 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีดแล้วมาอีกครึ่งหนึ่ง 3 ขีดก็คือ 1 ขีด 100 3 ขีด 300 อีกครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ลูก 50 ดังนั้นชมพู่จะหนักเท่าไหร่คะ 3 ขีดกับอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเขียนว่า 3 ขีดครึ่ง หรือน้ำหนักเท่าไหร่ลูก 1 ขีด 100 2 ขีด 200 3 ขีด 300 300 ครึ่งขีดก็คือ 50 300 บวก 50 เราก็เรียกว่า 350 ดังนั้นชมพู่ก็จึงหนัก 3 ขีดครึ่งหรือ 350 กรัม หน้าต่อไปก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆลองฝึกทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเปิดดูซ้ำได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ